สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฟิล์มจะพาเด็กๆนะคะ มาทำใบงานที่2หน่วยปทุมธานีที่รักของเรากันนะคะ วันนี้เป็นวันอังคาร ก่อนอื่นเลยเด็กๆก็ต้องลากเส้นก่อนใช่ไหมคะ ลากเส้นตรงนี้ก่อน แล้วก็ระบายสี วันอังคารสีชมพูเด็กๆก็ระบายสีสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวใบงานกันดีกว่าค่ะ ปทุมธานีปทุมธานีเขามีดอกบัวใช่ไหมคะ เป็นประจำจังหวัด วันนี้เราจะมาทำดอกบัวกันค่ะเด็กๆก่อนอื่นเลยเด็กๆก็ต้องระบายสีใบบัวก่อน แล้วก็ระบายสีกลีบดอกบัวนะคะ เราใช้สีไม้ในการระบายนะคะ เด็กๆเดี๋ยวคุณครูฟิล์มไประบายสีก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ นี่ค่ะเด็กๆ คุณครูฟิล์มก็ระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะคุณครูฟิล์มลืมระบายสี วันอังคารค่ะเด็กๆคุณระบายดีกว่า ระบายสีวันอังคารด้วย ชื่อ คานสีชมพู ระบายหัวเขาด้วยนะคะ เจ็บเจ็บเจ็บเรียบร้อย มาพอหลังจากเราระบายสีเสร็จแล้วเราก็จะ มาตัดตรงนี้ค่ะเด็กๆนี่เด็กเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ เด็กๆก็ตัดชึบเลย ชึบตัดเขาออกมา เวลาเด็กตัดเด็กๆก็ระวังกรรไกรด้วยนะคะ เพราะกรรไกรคม เก่งกล้ามเนื้อแล้วก็ตัด กลีบดอกบัวค่ะ แล้วตัด ตามรูปของเขาเลยนะ เก่งกล้ามเนื้อดีนะคะ จับกรรไกรดีๆ แล้วก็หมุน โค้งตามรูปเลยชื่อ นี่เราตัดทั้งหมด 3 อันเลยนะคะ เด็กๆ มี ทั้งหมด 4 อันแล้วก็ตัด 4 อันเมื่อกี้ครูพิมพ์ตัดแล้วอันหนึ่ง หมดอีก3ขีด ได้2ขีด ครูพิมพ์ตัดอีก2ขีดทีละกันนะคะ พอหลังจากที่เราตัดกลีบดอกบัวเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็จะใช้กาวละค่ะในการแปะดอกบัวให้อยู่ในใบบัว ครูฟิล์มขออนุญาตใช้มือนะคะ เดี๋ยวสามารถใช้มือได้เลยนะกาว เปื้อนมือเราก็ไปแค่ไปล้างมือค่ะเด็กๆ แล้วเราก็วางเลย วางตำแหน่งที่เราอยากจะให้ ดอกบัวเนี่ยอยู่ จะแปะทั้งหมด4กลีบเลยนะคะเด็กๆ นี่เขาก็จะอยู่แบบซ้อนๆกันค่ะ นี่ดอกบัวของคุณครูฟินก็เสร็จแล้ว ถ้าเด็กอยากจะติดให้ดอกบัวกลีบนี้กับกลีบนี้เข้ากัน ใกล้ชิดกันหน่อยเด็กก็ติดใกล้ๆกันนะคะ แต่เมื่อกี้คุณครูฟินติดห่างไปหน่อย ดอกบัวเลยมีลักษณะแปลกๆนะพอเรา ติดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเราก็จะมา เขียนชื่อกันค่ะเด็กๆ ทุกใบงานเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองนะคะ คุณฟีก็จะเขียนชื่อตรงนี้ เด็กหญิงใช้คำว่าดอจุดหญิงจุดนะคะ เด็กหญิงอะไรก็เขียนไปเลย ครูฟิล์ม เด็กหญิงครูฟิล์ม เด็กชายก็ตัวย่อคือดอจุดชอจุด เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ใบงานที่2ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มต้องขอตัวบ๊ายบายไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืม ส่งถ่ายส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะคุณครูฟิล์มอยากเห็นดอกบัวสวยๆของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย